เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับรถปี สองพันสาม สวยใสปิ๊งเลยเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆเกียร์ออโต้ตัว E หน้าเดิมหลังเดิม เครื่องเดินนิ่งเงียบไม่ควันเกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบแอร์เย็นฉ่ำ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้เคยติดแก๊สครับแต่ถอดออกแล้วปัจจุบันใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องเดินนิ่งเงียบไม่ควัน ช่วงล่างดีสีสวยครับเดิมๆบางๆอาจจะมีริ้วรอยบ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับระบบไฟติดครบ ภาษีมกราหกสี่นะภาษีขาด ต่อตอนโอนได้เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยพิกัดดูรถอยู่ปทุมสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เกียร์ออโต้ของเครื่องเร่งเสียงจอสัมผัส เบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดครับฟูๆเลยทีเดียวนุ่มๆกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้ได้ครบเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ